ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ
ถั่วลิสงก็ต้องตำด้วยค่ะ
ตามหนูใช้ครกเดิมได้เลยเนาะ
ได้เลย
แค่บุบๆเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราผัดอันนี้ก่อนสามเกลอก่อน
ค่ะงั้นหนูปอกส้มเนาะโอ้น้ำมันเขาเยอะจริงค่ะเนี่ยต่อมน้ำมันเยอะมากนะคะพอฉีกแบบต่อเนื่องแบบเนี้ย
น้ำมัน
โอ้โห มโหฬาร หลังจากที่ผัดสามเกลอนะคะ
เราใส่หมูสับ
ใส่หมูแล้ว แล้วก็ด้วยความที่กลีบเขาใหญ่พี่ตู่บอกว่าเราผ่าครึ่งแบบนี้เลยแค่นี้
ใช่ค่ะ
แค่นี้ห
สวยงามุมาก
ย นี่ ดูค่ะ ฉ่ำมาก หมูสุกเราค่อยใส่ไชโป๊ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เติมปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลา เริ่มได้กลิ่น
มาแล้วกินมาแล้วอันนี้จะเหลือไฟอ่อนแล้วนะคะเพราะว่า กระทะเราเริ่มไฟแรงแล้ว
ใช่
ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการลวนไปเรื่อยๆ
ใช่
อันนี้ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะหวาน
ไส้ของม้าฮ่อเราผัดแล้วนะคะปั้นได้เลยไหมคะพี่หญิง
ปั้นได้เลยค่ะ ปั้นได้เลย
หนูวางเลยนะ หนูเอาอันนี้แล้วกันแหมชิ้นเล็กแต่คำเบ้อเลย
ค่ะ
ไส้ม้าฮ่อนะคะพอผัดเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นตัวนิดนึงก็มาปั้นแล้วก็วางบนตัวชิ้นของผลไม้ที่เราเตรียมไว้ได้เลยซึ่งวันนี้ของเราเป็นส้มแก้วนะคะแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าและผักชี
ใช่
ลุยเลยหนูขอคำเล็กแล้วกัน นี่
งั้นพี่ตู่คำใหญ่
เอาเลยค่ะ <laughs> อยากโชว์เอาออกจากช้อนให้ดูนิดนึงนี่นะคะม้าฮ่อจากส้มแก้วนะคะ
ใหญ่ทั้งตัว
สดชื่นมากเลยตัวส้มแก้วที่เราเอามาทำนะคะมันจะอมเปรี้ยวกว่าตอนที่หนูกินในสวนแต่ว่าไม่มากแล้วก็อย่างที่หนูบอกว่าเนื้อกุ้งมันเยอะเนาะมันฉ่ำมันมีเนื้อของส้มชัดเจนมากพอเจอกับตัวไส้อะค่ะที่เราปรุงแบบหวานๆเค็มๆมันมีรสชาติของผักชีเข้าไปช่วยทั้งหอมด้วยตัดเลี่ยนด้วยผักชีกับพริกเข้ากันมาก
อืม ใช่
อร่อย
อืม
<laughs> แล้วคำใหญ่ด้วยนะ
<laughs> คำใหญ่
ชิมน้ำส้มแก้วบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยชุมชนทำแต่ว่าเราไม่ได้ส่งเนาะ ถ้าจะทานก็คือต้องมาที่สวนนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ซื้อส้มสดแล้วก็ได้ซื้อน้ำส้มด้วยเนาะ น้ำส้มแก้ว หนูชิม เปรี้ยวๆหวานๆ ตัดเกลือนิดนึง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สดชื่น วันนี้นะคะได้ชิมส้มแก้วสดๆในสวน ได้ชิมน้ำส้มแก้ว แล้วก็ได้นำส้มแก้วของเรามาทำของว่างโบราณอย่างม้าฮ่อด้วยนะคะ